มาครับมาครับรถสวยพร้อมใช้อีกหนึ่งคันนะครับรถตู้ยอดนิยมสวยมากๆนะครับปีอะไรสภาพเป็นไงตามผมมาเลยครับอ่าสภาพเนี่ยสีวัดค่าสีเรียบร้อยนะครับสีเดิมบางจากโรงงานนะครับมาพร้อมกับ SC Package หรือตัวท็อปนะครับ สองจุดห้า เบนซินล้วนกระจังหน้าแบบนี้นะครับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี เรียบร้อยนะครับโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับล้อแม็กมาแบบนี้จากโรงงานนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับไล่มาเรื่อยๆครับมาพร้อมกับประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะครับเพราะเป็นตัวท็อปและสำคัญเนื่องจากเป็นตัวท็อปนะครับตรงนี้จะได้เบาะแบบมิกกี้เมาส์เข้ามาดูกันนะครับตามผมมาด้านท้ายกันต่อครับด้านท้ายพอเป็นตัว minor change นะครับหรือตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับได้ไฟท้ายแบบนี้ แอล อี ดี แบบนี้นะครับฝาท้ายไฟฟ้า อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับเบาะสวยๆแบบนี้มิกกี้เมาส์แบบนี้นะครับปรับนอนได้สบายๆและที่สำคัญนะครับออกมาป้ายแดงเนี่ยสามล้านแปดวันนี้เราขายเพียงแค่สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทนะครับใครสนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนะครับกับ Winner WB สามสิบหก garage นะครับครับรถสวยรถดีติดติดตามไปนะครับ